ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2762 ค่ายกลมืด ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของแม่ทัพเทพท้องทะเลมีความสูงถึง 20 เมตร ร่างกายทั้งหมดเป็นสีดำสนิท และผิวหนังมีประกายโลหะ เขาก้าวไปข้างหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงที่ดุดันและโกรธจัดว่า ข้าไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างเทพีป้าหลัวและจางลั่วเฉินจะใกล้ชิดกันขนาดนี้ พวกเขาต้องรู้จักกันมานานหลายพันปีก่อนแล้วใช่ไหม เทพีป้าหลัวอาจจะมาจากโลกคุนหลุน หรืออาจเป็นผู้ฝึกฝนจากศาลสวรรค์ก็ได้ การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเทพเจ้าทั้งสามนั้นเกินความคาดหมายของจางลั่วเฉินและป้าหลัว สายตาของจางลั่วเฉินจับจ้องไปที่อาคมสีดำเหนือศีรษะของอู่เจียง ร่องรอยของค่ายกลเหล่านี้ลึกลับและไม่สามารถวิเคราะห์ได้ พวกมันสามารถประสานเข้ากับมิติและสอดคล้องกับฟ้าดินได้ พลังที่ปะทุออกมาจากภาพนี้ซึ่งเกิดจากการฝึกฝนในดินแดนเทพอันไร้ขอบเขตนั้นเกินกว่าที่จางลั่วเฉินจะเข้าใจได้ และมีสมบัติล้ำค่าที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เมื่อได้เห็นสีหน้าของจางลั่วเฉินและป้าหลัว ความขุ่นเคืองที่สะสมอยู่ในใจของอู่เจียงมานานนับพันปีก็จางหายไปในที่สุด จากนั้นเขาก็ยิ้มอย่างพอใจเล็กน้อย เมื่อหลายพันปีก่อนข้าถูกท่านเทพธิดาหลอกลวง มันเป็นกุศโลบายที่ดีจริงๆ แต่ตอนนี้ฝ่าบาททรงเข้าใจความจริงแล้วหรือยัง และมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ป้าหลัวกล่าว ดวงตาของอูเจียงมืดมนลง และเขากล่าวว่า อย่าคิดว่าวีรบุรุษทุกคนในโลกจะเป็นคนโง่ มิเช่นนั้นเจ้าเองนั่นแหละที่จะเป็นคนโง่ ป้าหลัวระงับความคิดที่สับสนวุ่นวายของตนไว้ชั่วคราวและกล่าวว่า ข้าประเมินเจ้าต่ำไป การที่เจ้าสามารถเหนือกว่ายานฮวงถู่และหลัวเซิ่งเทียนได้ และประสบความสำเร็จในวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อย่างไรก็ตาม จนถึงตอนนี้เจ้าเพิ่งจะชนะหมากรุกเพียงหมากเดียวเท่านั้น และเรายังไม่รู้ใครจะเป็นผู้หัวเราะที่หลัง ดูเหมือนว่าอูเจียงจะไม่สะเทือนใจอะไรเลย ด้วยพลังการฝึกฝนอันแข็งแกร่งของเขา เขาจึงมีคุณสมบัติที่จะดูถูกจางลั่วเฉินและป้าหลัวที่ยังอยู่ในระดับเซียนได้ อูเจียงเดินเล่นริมแม่น้ำซานตูพลางกล่าวว่า เอาตรงๆนะ ข้าไม่สนใจหรอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเทพธิดาในอดีต เทพธิดาควรรู้ว่าข้าชื่นชมท่านมาโดยตลอด และเคยชื่นชอบท่านด้วย หากเทพธิดาสามารถฆ่าจางลั่วเฉินด้วยมือของตนเอง และยอมเป็นหญิงคนรักของข้า ข้าก็สามารถแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้ สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่การเปิดโปงหรือทำลายป้าหลัว แต่การจะได้รับป้าหลัวและควบคุมนางได้นั้น ให้ป้าหลัวเป็นทาสของเขาดีกว่า แค่คิดถึงการเปลี่ยนเทพธิดาให้กลายเป็นทาสและอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างสมบูรณ์ ก็ทำให้อูเจียงรู้สึกเลือดพุ่งพล่านและตื่นเต้น เขารู้สึกเหมือนได้แก้แค้นสำเร็จแล้ว ดวงตาของจางลั่วเฉินเย็นชาดุจน้ำแข็ง เขาพูดว่า ความบาดหมางในสนามรบล่าสวรรค์ในตอนนั้น ถือได้ว่าเป็นเพียงการต่อสู้เพื่อลำดับชั้นทางเผ่าพันธุ์ แต่ละคนต่างมีนายของตนเอง และทำในสิ่งที่ตนต้องการ ไม่สามารถถือได้ว่าเป็นความเกลียดชังส่วนตัว แต่วันนี้คำพูดของเจ้าทำให้ข้าโกรธ ดวงตาของอูเจียงฉายแววขบขันพลางกล่าวว่า ถ้าข้ายังไม่ทะลวงขีดจำกัดข้าคงกลัวจริงๆ เมื่อเห็นเจ้าโกรธและโมโห แต่ตอนนี้ความโกรธและความโมโหของเจ้า จะยิ่งทำให้ข้ามีความสุข มีความสุขที่เจ้าอ่อนแอ อำนาจของข้าเพิ่มขึ้น มีความสุขกับความไร้เรี่ยวแรงของเจ้า ข้าจะได้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> เทพหมาป่าก้าวเขี้ยวยืนอยู่ข้างอูเจียง อาปากที่เต็มไปด้วยเขี้ยวแหลมคม และกล่าวว่า เจพีป้าหลัว เจ้าจะยอมรับเงื่อนไขของเทพที่แท้จริงอูเจียงหรือไม่ นี่เป็นเพียงโอกาสเดียวของเจ้า จงคิดให้ดีก่อนตอบ ไม้เท้าแห่งโชคชะตาในมือของป้าหลัวแสดงลวดลายแห่งโชคชะตาที่สว่างไสว และนางกล่าวว่า ไม่ต้องคิดมาก ตราบใดที่ข้าฆ่าเจ้าได้ ก็จะไม่มีใครรู้ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น ช่างไร้ยางอายจริงๆแม่ทัพเทพหมาป่าก้าวเขี้ยวพ่นลมหายใจออกมา อูเจียงไม่แยแสและกล่าวว่า ไม่สำคัญหรอก เทพธิดาที่ไม่ยอมอ่อนข้อคือเทพธิดาตัวจริง เมื่อเราจับนางได้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องถามนางอีกว่ายินยอมหรือไม่ ฟุ้ง เจตจำนงศักดิ์สิทธิ์ของอูเจียงได้เคลื่อนไหวแล้ว กลุ่มเมฆสีดำแผ่ขยายออกและกลายเป็นท้องฟ้าสีดำปกคลุมจางลั่วเฉินและป้าหลัว ในภาพมีร่องรอยการก่อตัวหนาแน่นปรากฏอยู่ในชั่วพริบตาเดียว ฉากเบื้องหน้าจางลั่วเฉินและป้าหลัวเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไม่มีแม่น้ำซานตู ไม่มีเมืองเสียนเจสตู มีเพียงความมืดมิดอะไรที่สิ้นสุด และภูเขาที่แข็งแกร่งดุจเหล็กอยู่ใต้ความมืดนั้น ว่างเปล่าไร้ชีวิตและมืดมิด นี่คือโลกที่ถูกสร้างขึ้นจากค่ายกลแห่งความมืด เสียงอันทรงพลังของเทพเจ้าอูเจียงดังก้องไปทั่วโลก ภาพนี้ได้รับการรังสรรค์โดยพี่ชายของข้า ปรมาจารย์เทพต้านหลิง มันสามารถผนึกฟ้าดิน ปิดกั้นการรับรู้ทั้งหมดในโลก จารั่วเฉิน อย่าได้ฝากความหวังไว้กับมันเลย ว่าเทพเผ่าโลหิตอมตะจะมาช่วยเจ้าได้ ป้าหลัวเจ้าคิดว่าเทพองค์นี้ต้องรอจนกว่าจะเข้าไปในแม่น้ำสารตูเสียก่อน ถึงจะลงมือจัดการกับจางลั่วเฉินได้งั้นเหรอ เจ้าจะเข้าใจวิธีการของเทพเจ้าได้อย่างไรในเมื่อเจ้าอยู่แค่ในขั้นเซียน ลงมือ ในความมืดมิดที่ว่างเปล่าและหนาวเหน็บแม่ทัพเทพแห่งท้องทะเลก็ก้าวลงมาจากด้านบนเหนือศีรษะของจางลั่วเฉินและป้าหลัวอย่างกระทันหัน ฝ่าเท้ามีขนาดใหญ่เท่าภูเขาและบรรจุพลังศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขอบเขต ความดันอากาศกำลังเปลี่ยนแปลง ก่อนที่ฝ่าเท้าจะมาถึง พลังลมที่เกิดจากค่ายกลศักดิ์สิทธิ์อันเป็นระเบียบได้แปรสภาพเป็นใบมีดแหลมคมนับพันพุ่งไปทุกที่ทุกทางและโจมตีเขตป้องกันของจางลั่วเฉินและป้าหลัว เสียงคำรามของมังกรดังสนั่นหวั่นไหวในแขนของจางลั่วเฉินและเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์บางๆไหลผ่านปลายนิ้วของเขา ตุ้มด้วยการฟาดฝ่ามือเพียงครั้งเดียว รูปแบบกฎศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดก็จะกระจายและปะทะเข้ากับฝ่าเท้าของแม่ทัพเทพท้องทะเล แม่ทัพเทพท้องทะเลส่งเสียงอู้อี้ออกมาจากปากแล้วร่างเทพขนาดมหึมาของเขาก็ถอยห่างออกไป เท้าที่ถูกฝ่ามือของจางลั่วเฉินตีนั้นเจ็บปวดอย่างรุนแรงและสั่นเล็กน้อย เขาได้ยินมาเพียงว่าจางลั่วเฉินเคยใช้กระบี่ทำร้ายแม่ทัพเทพท้องทะเลแห่งพระราชวังเทพแห่งความตายแต่เขาคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าแม่ทัพเทพทะเลมากจึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับจางลั่วเฉินมากนักอย่างไรก็ตามหลังจากเผชิญหน้ากันครั้งนั้นเขาก็ตระหนักว่าเขาคิดผิดอย่างมาก เสียงหอนของหมาป่าดังเข้าหูของจางลั่วเฉินและป้าหลัวเสียงนั้นแฝงไปด้วยพลังโจมตีแปลกประหลาดซึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อจิตวิญญาณเซียนของผู้ฝึกฝนได้พลังแห่งจิตวิญญาณของจางลั่วเฉินนั้นหาใครเปรียบได้ยากในแดนเทพ แต่การถูกเสียงหอนของหมาป่าโจมตีก็สร้างความเจ็บปวดให้กับจิตวิญญาณและเกือบจะหลุดออกมาจากร่าง แม่ทัพเทพหมาป่าก้าวเขี้ยวปรากฏตัวบนยอดเขาด้วยกายเทพ เท้าของเขามีพลังไฟฟ้าศักดิ์สิทธิ์ปกคลุมอย่างหนาแน่นพลังเทพของเขานั้นทรงพลังยิ่งกว่าแม่ทัพเทพทะเลมากนัก และเขากล่าวว่า จางลั่วเฉินเป็นเพียงตำนานทางโลกเท่านั้นข้าจะฆ่าเขาเองเจ้าไปจัดการกับเทพีป้านหลัวเถอะ เมื่อกล่าวคำเหล่านี้จบ เทพเจ้าหมาป่าก้าวเขี้ยวก็กระทืบเท้าอย่างรุนแรงงูเหลือมไฟฟ้าตัวใหญ่ก็แผ่ขยายออกไปเป็นบริเวณกว้างหลายสิบลี้และโจมตีจางลั่วเฉิน มันกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างน่ากลัวมันเหมือนกับงูเหลือมยักษ์กำลังโจมตีด้วยหัวที่ดุร้ายและพ่นตัวอักษรคล้ายงูออกมา จางลั่วเฉินได้รู้จากกูเย่ฮุนฮวนว่าสิ่งที่เทพหมาป่าก้าวเขี้ยวกำลังกันอยู่นั้นคือต้นกำเนิดเทพที่สูงกว่ายิ่งไปกว่านั้นเมื่อเทพองค์นั้นยังมีชีวิตอยู่ เขาก็รอดชีวิตจากความทุกข์ยากหยุนหุ้ยครั้งแรกมาได้เช่นกัน ด้วยเหตุนี้ปริมาณและคุณภาพของพลังศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุอยู่ในร่างกายของหมาป่าเทพแม่ทัพก้าวเขี้ยวจึงเหนือกว่าเทพเทียมทั่วไปอย่างมาก ในบรรดาเทพเทียมทั้งหลายเขาคือปรมาจารย์ชั้นยอดติดอันดับ2ในบรรดา3องค์ล่างสุด ตราบใดที่พวกเขาไม่ใช่พวกที่อยู่ล่างสุดของชั้นที่3พวกเขาทั้งหมดก็ถือเป็นปรมาจารย์ชั้นยอดในบรรดาเทพเทียมทั้งหลายเพราะเทพเทียมระดับล่างนั้นคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 90% ของเทพเทียมทั้งหมด จำนวนเทพเจ้าเทียมในระดับอื่นๆนั้นหายากมาก ส่วนเทพเทียมระดับกลางและระดับสูงนั้นมีเพียงไม่กี่องค์หายากในโลกและพลังการต่อสู้ของพวกเขาสามารถเทียบชั้นกับเทพที่แท้จริงได้ จางลั่วเฉินเอาจริงเอาจังปลดปล่อยเขตแดนหวนคืนนิรันดร์และกระจกปีศาจจางซาน แสงจากกระจกปีศาจจางซานสว่างวาบขึ้นอย่างรวดเร็วและกลายเป็นแสงจันทร์เจิดจ้าปะทะกับงูเหลือมไฟฟ้าที่พุ่งเข้ามา จับงูเหลือมไฟฟ้าใส่เข้าไปในกระจก จากนั้นงูเหลือมไฟฟ้าก็พุ่งออกไปจากทิศทางตรงกันข้ามและโจมตีแม่ทัพเทพหมาป่าก้าวเขี้ยว สีหน้าประหลาดใจปรากฏขึ้นในดวงตาของเทพหมาป่าก้าวเขี้ยวและเขาก็ชกออกไปทำให้งูเหลือมไฟฟ้าเกิดระเบิดส่งผลให้พื้นด้านล่างปกคลุมไปด้วยลวดลายสายฟ้า ตำนานทางโลกเหล่านั้นค่อนข้างน่าสนใจ นี่คือการโจมตีอีกครั้งจากข้าเทพหมาป่าหลินเทียน เทพหมาป่าเก้าเขี้ยวได้ปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์จำนวนมหาศาลออกมาจากกายพลังศักดิ์สิทธิ์นั้นได้หลอมรวมเข้าเป็นเส้นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่พันกันเป็นเงาของหมาป่าศักดิ์สิทธิ์ยาวพันฟุต รูปแบบพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เขาปล่อยออกมานั้นหนาแน่นกว่ารูปแบบของแม่ทัพเทพท้องทะเลมาก ปีศาจหมาป่าสูงพันฟุตเหยียดกรงเล็บแหลมคมออกไปพัดพาฟ้าร้องและสายฟ้าไปทั่วท้องฟ้าโจมตีจางลั่วเฉิน สิ่งที่เขาใช้เป็นท่าโจมตีพิเศษ เจ้าไม่ใช่คนเดียวที่มีพลังพิเศษ ดูพลังสายเลือดของข้าก่อน จางลั่วเฉินใช้กระจกปีศาจจางซานปกป้องร่างกายพ่นเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ออกมาจากมือด้านบนศีรษะกลายเป็นทะเลเพลิงในทะเลเพลิงนั้นหินโม่เลือดก้อนใหญ่ก่อตัวขึ้นหมุนอย่างรวดเร็วโจมตีด้วยกรงเล็บแหลมคมของหมาป่าศักดิ์สิทธิ์ หินโม่โลหิตได้ก้าวไปถึงระดับที่10แล้วซึ่งเป็นระดับพลังเวทมนต์ขั้นสูงเมื่อครั้งที่เทพสงครามอสูรโลหิตยังอยู่ในขั้นเซียนระดับสูงสุดที่เขาบรรลุได้จากการฝึกฝนคือระดับที่10นี่คือทักษะเฉพาะตัวของเทพสงครามอสูรโลหิตและพลังของมันย่อมเหนือธรรมดาอย่างแน่นอน ตูม หินโม่โลหิตทำลายกรงเล็บของหมาป่าและขับไล่ปีศาจหมาป่าและแม่ทัพเทพหมาป่าเก้าเขี้ยวไปพร้อมกัน จากนั้น หินโม่โลหิตก็ระเบิดและกลายเป็นเพลิงเทพชำระล้างอย่างแท้จริง ล้อมรอบเขตแดนเทพหมาป่าเก้าเขี้ยว เทพหมาป่าเก้าเขี้ยวทรงตัวได้อย่างรวดเร็ว และใช้พลังต้านทานเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์เขารู้สึกตกใจในใจ จางลั่วเฉินทรงพลังมากอุณหภูมิของเพลิงศักดิ์สิทธิ์น่าจะเกิน1 ล้านระดับทำให้เขายังเป็นแค่เซียนอยู่ล่ะ พลังของสิ่งรอบตัวอย่างนั้นเหรอ มีเพียงเหล่าเทพเทียมที่เชี่ยวชาญวิถีแห่งไฟเท่านั้นที่จะสามารถบรรลุถึงระดับนี้ได้ เทพหมาป่าเก้าเขี้ยวพ่นลมเย็นเยือกแห่งความตายออกมาจากปากพ่นไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างออกมา และกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า จางลั่วเฉินจะมีความสามารถอยู่บ้างแต่ช่องว่างระหว่างเทพธิดาป้านหลัวและเทพเทียมยังกว้างมากนางสามารถหยุดยั้งได้แต่ไม่อาจต้านทานการโจมตีของเทพเจ้าเทียมได้ จางลั่วเฉินรู้สึกกังวลใจและหันไปมองป้านหลัว ที่นั่น แม่ทัพเทพทะเลชกออกไปหมัดนั้นใหญ่เท่าหินโม่และเต็มไปด้วยพลังอำนาจอันน่าเกรงขามเขาอยู่ห่างจากป้านหลัวเพียงไม่กี่ก้าวจางลั่วเฉินต้องการช่วยนางแต่ก็สายเกินไปแล้ว แม้แต่ยอดอัจฉริยะระดับหยุนหุ้ยอย่างไปชิงเอ๋อก็ยังทนหมัดจากเทพเจ้าเทียมไม่ได้นับภาษาอะไรกับเทพีป้าหลัวดวงตาของอูเจียงหดเล็กลงเขาเตรียมจะเตือนเทพท้องทะเลให้ไว้ชีวิตป้านหลัวอย่างไรก็ตามเขาเห็นว่าป้านหลัวยังยืนนิ่งอยู่และโบกไม้เท้าแห่งโชคชะตาในมือเบาๆมีเสียงกรอบแกรบ หมัดของเทพท้องทะเลดูเหมือนจะอ่อนแรงลงและร่างเทพก็ถูกทำให้กระเด็นไปโดยไม้เท้าแห่งโชคชะตา กำปั้นแขนลำตัวศีรษะขาของเขากลายเป็นเศษทรายศักดิ์สิทธิ์เปื้อนเลือดไปทีละส่วน แม้แต่กระดูกศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจทำลายได้ก็ยังกลายเป็นทราย ในชั่วพริบตาเทพเจ้าเทียมก็กลายเป็นกองเลือดและทรายเหลือเพียงพลังศักดิ์สิทธิ์เพียงหนึ่งเดียวที่พุ่งเข้าสู่ฝ่ามือขาวด้านซ้ายของป้าหลัว แม่ทัพเทพหมาป่าก้าวเขี้ยวและอู่เจียงต่างตกตะลึงและไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น เทพหมาป่าก้าวเขี้ยวกลืนน้ำลายจนลูกกระเดือกขึ้นลงพลางกล่าวว่า นางไม่ได้บอกหรือว่าระดับการฝึกฝนของนางมีข้อบกพร่องมากมาย และนางไม่สามารถจะลงขีดจำกัดและกลายเป็นเทพได้ เจ้าเชื่อคำพูดของนางได้เหรอ นางก้าวเข้าสู่แดนเทพแล้ว อูเจียงกัดฟันพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถูกต้องแล้ว เมื่อ3 ปีก่อน ตอนที่ข้ากลับไปยังพระราชวังเทพโชคตา พลังฝึกฝนของข้าก็ฟื้นฟูเต็มที่ในเวลาไม่นาน แล้วข้าก็เอาชนะความทุกข์ยากของเทพเจ้าได้ในคราวเดียว และเข้าสู่แดนเทพได้สำเร็จ จากนั้นป้าหลัวจึงกล่าวว่า เมื่อเร็วๆนี้ ถ้าข้าไม่สับสน และเจ้าจะหาจุดอ่อน และตามข้ามาที่นี่ได้อย่างไร แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน